ทุกคนตอนนี้ Grow a Garden มีอัปเดตเข้ามานะทุกคนนี่ร้านค้าอเมริกามาเฉพาะวันที่ 4 เดือนกรกฎานะ ของในร้านค้าก็ มีตามนี้เลย Liberty Lily อันนี้นะน่าสนใจนะทุกคน อาจจะเป็นต้นที่ โตมากเลยนะดูจากทรงมานะ แล้วก็ อันที่ 2 จะเป็น Firework Flower นะก็เป็นดอกไม้ไฟนะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ไฟมั้ง ใช่ อันนี้ Firework Flower เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวลองเล่นดู แล้วก็อันนี้จะเป็น Eagle ก็คือนกอินทรีนะ นกอินทรีแบบอเมริกานะ แล้วก็อันสุดท้ายนี้จะเป็นกล่องสุ่ม วันนี้เลยนะ เฉพาะวันนี้เลย ดูสิ มีของเต็มไปหมดเลย และ มาเรามาลองดูกัน ลองอันแรกเลย เจ้าตัวนี้นกอินทรีลองวางในสวนสิ วางไปแล้ว มืดพอดีเลย ดู skill มันนะ skill มันเขาบอกว่าทุกๆ 7 นาทีเนี่ย มันจะสามารถทำให้ไข่ที่เราวางเนี่ย ฟักเร็วขึ้น 70 วิ แล้วก็มีโอกาส 70% เนี่ยที่จะทำให้ไข่ของเราอะ โตไวขึ้นอีก 2 เท่า มันสงสัยน่าจะดีกว่าไอตัวกีวีนะ ไปต่อดอกไม้ไฟเป็นยังไงเอ่ย โอ้ Grow a Garden ก็ยิงเล่นๆได้นะทุกคน เฉลิมฉลองไงวันชาติอเมริกาไงมันจะประมาณนี้ ต่อไปที่มันเป็นกล่อง July ครับ กล่องนี้นะทุกคน มาเรามาลอง วางกันดู กี่นาทีเอ่ย กล่อง July นี่โอ้ครับเป็นชั่วโมงเลยนะ ถือว่า craft นานอยู่นะเนี่ย แต่ของมันหายากไง มันมาแค่วันนี้วันเดียวไงทุกคน ไปเราไปดู seed เมล็ดกันบ้างดีกว่า เมล็ดมาใหม่ก็จะมี 2 อันนั้นก็จะเป็น Liberty กับ Firework นะ เราลองไอ้ Firework ก่อน ลงไป รดน้ำมันด้วย ต้องรดน้ำมันด้วย รดน้ำไปเลยทุกคน รดไปรดไป โตแล้วโตแล้ว โอ้ ทรงมันจะเป็นทรงแบบดอกไม้ไฟนะ เป็นพลุอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราให้มันโตแล้วเราลองดูว่ามันจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะทุกคน ทุกคน ได้มาแล้ว เอาไปขายกันดูว่าต้นเนี้ย มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ ข้อเสียต้นนี้นะมันก็คือมันปลูกได้รอบเดียวนะ มันจะ คล้ายๆกับต้นไผ่อย่างเงี้ย เท่าไหร่เอ่ย130,000อ้าว กดขายไปแล้วเหรอ จบเลย ไปทุกคนดูต้นต่อไป ต้นต่อไปคือต้น Liberty Lily นะ เรามาลองดูกันว่า ต้นนี้จะโตไวแล้วก็ ผลใหญ่หรือเปล่า มา เอา basic ลงก่อนเลย แล้วก็เอา ลงไป วบ รดน้ำมันทวน รดน้ำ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  จงโตจงโตจงโต
1 hour later.
หลังจากที่ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้ต้นดอกไม้เราก็ได้ต้น Little Bertie Liberty นะทุกคนได้มาแล้วนะอันนี้เหรอ นี่เหรอที่เรารอคอยตั้งนาน เรามาดูราคากันนะครับทุกคนว่าต้น Liberty เนี่ย จะราคาเท่าไหร่นะ มา How much 52,000อันนี้คือต้นที่แบบไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ ก็ ทั่วไปนะน่าจะทั่วไปนะเพราะมัน ได้แค่ผลเดียวเองนะต้นหนึ่ง แต่มันแรตรงที่แบบว่าเขามาขายแค่วันนี้วันเดียวไง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนแล้วคลิปใหม่จะเป็นอะไรติดตามกันไปนะเจอกัน